และท่านสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ ท่านนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ตาย เขาเป็น ผู้บริหารไม่ว่าจะจับธุรกิจอะไรมานะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะมาหลากหลายอาชีพ และก็วันนี้ค่ะ เขาก็ได้เข้ามาร่วมกับ ShopGenix และ ทำเงินในกระเป๋าก้าวกระโดดรวดเร็วมากๆเลยพร้อมที่จะรู้จักเขาไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครูนัดดาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงดังๆให้กับว่าที่มหาเศรษฐีในห้องนี้หน่อยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะว่าที่เศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ ชื่อคุณณดาค่ะ บุญณดาปวริญญานนท์ค่ะ ทำมาหลายสัมมาอาชีพหลายธุรกิจ อาชีพแรกเลยนะคะก็เป็นนักวิชาการแรงงานสาม มีหน้าที่หางานให้กับประชาชน และก็สร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน ตอนนั้นเงินเดือน หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าตอบโจทย์ไหม ไม่ตอบโจทย์ค่ะ เพราะอะไรคะ อยากรวยค่ะ และก็ อยากจะเป็นนักธุรกิจ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากสายงานประจำ และก็กระโดดเข้าธุรกิจแรกตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้เข้าร่วมนะคะกับ บริษัทนะคะยักษ์ใหญ่เป็นตัวแทนจำหน่ายนมนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย สองจังหวัดโซนภาคอีสานนะคะ สองจังหวัดใหญ่ก็คือเมืองเลยกับหนองบัวลำพู ใช่ค่ะกับการที่ ร่วมทำธุรกิจกับบริษัทยักษ์ใหญ่อันดับแรกเลยค่ะเราจะต้องมีหลักทรัพย์ในการ เซ็นสัญญาในการค้ำประกันกับการร่วมธุรกิจ ต่อมาค่ะ ลงทุนหลักล้านค่ะเพราะอะไรคะ สต็อกนมค่ะ ตามมาด้วยค่ะค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าโกดังนมค่ะ ค่าเช่าออฟฟิศค่ะค่าเช่าสำนักงานค่ะ ค่าพนักงาน Everything Jingle Bell แม้กระทั่งค่าคนขับรถทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะคะ ในขณะที่ทำธุรกิจนมอยู่ค่ะ ต่อยอดธุรกิจเนื่องจากว่าพานั่งรถพ่วงพาพนักงานขายนมไปขายนมตามสถานที่ต่างๆเกิดปัญหาสิวฝ้าหน้าดำไม่ได้ ก็เลยต่อยอดธุรกิจโดยการเปิดศูนย์ความงามรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ต่อจากนั้นค่ะในขณะที่ทำธุรกิจนมอยู่ก็มองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจต่อ ตอนนั้นเมืองเลยกำลังจะเปิดบิ๊กซี นะคะก็ได้ไปจับจองพื้นที่ที่ บิ๊กซี เดชบุญ ห้างบอกว่า จะเปิดในเดือนนี้ในเดือนนี้ทุกคนก็ต้องเตรียมของเอาเข้าเข้าห้างนะคะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดห้างเปิดไม่ได้ค่ะแต่ได้มีการสต็อกสินค้าไปแล้วมากกว่า สามแสน บาททำยังไงคะ กลายเป็นแม่ค้าตลาดนัดทันทีค่ะ ไม่ท้อนะคะอ่าจากนั้นค่ะก็ธุรกิจใหญ่แล้วก็แล้วนะคะเข้าสู่ธุรกิจขนาดเล็กบ้าง มีโอกาสได้เข้าสู่ไปเมืองทองธานีนะคะนัดทำบัตรเครดิตก็ไปเห็นเมืองทองธานีเอ๊ะ ตึกแถวเนี้ยมันเป็นตึกที่ ทำไมคนถึงปล่อยร้าง นะคะส่วนตัวเองก็มองเห็นโอกาสทางธุรกิจมันน่าจะต่อยอดทำธุรกิจอะไรบางอย่างได้นะคะก็เลยได้เปิดนะคะร้านรองเท้าซึ่งถ้านับตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบเจ็ดปีแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังคงดำรงอยู่แต่ว่าได้มีการเทคโอเวอร์ให้กับน้องชายไปแล้วตอนนี้น้องชายก็ยังคงขายอยู่ในเมืองทองธานีนะคะ หลังจากที่เทคโอเวอร์ร้านรองเท้าให้กับน้องชายไปแล้วทำยังไงทีเนี้ย ตกบ้านตกงานอยู่บ้านได้ไหมไม่ได้ค่ะก็เลยเดินเข้าสู่นะคะ ธุรกิจประกันค่ะ หลังจากที่เข้าสู่ธุรกิจประกันค่ะก็เก็บทุกทริปพิชิตทุกโปรโมชั่นเก็บทุกคุณวุฒินะคะไม่ว่าจะเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะ ในขณะที่อยู่ในสายงานประกันค่ะก็เข้าไปตั้งแต่ปีแรกก็สามารถทำกำไรนะคะหลักล้านและไม่ใช่แค่ล้านตัวเดียวทีนี้ค่ะ พอเริ่มมีเงินใช่ไหมคะเขาบอกว่าไง พอมีเงินแล้วก็ต้องเอาเงิน ไปให้มันทำงานให้เราว่างั้น ก็ไปสิคะนะคะก็ไปค่ะในโรงการลงทุนต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะคะมันไปแล้วมันไม่กลับค่ะพี่น้อง มันหาทางกลับไม่เจอค่ะ ก็โดนไปเบาๆนะคะ มากกว่า สองล้านกว่านะคะ ยังไม่รวมกับไอ้ที่มันขึ้นดอยแดงเพือกนะคะ เพราะฉะนั้นทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนก็ต้องศึกษาดีๆนะคะ ก่อนลงทุน เช่นเดียวกันค่ะ ในขณะที่อยู่ในสายงานประกันก็มีวันหนึ่งนะคะ ไปขายประกันให้กับคุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เกิดการฉุกคิดในใจว่า เอ๊ะ เราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราจะยังมาเดินขายประกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆ แบบนี้เรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งที่เราแก่มาเราไม่มีแรงขายประกัน แล้วเราจะมีรายได้เข้ามาหรอ ไม่ได้สิ มันต้องมีทางที่มันดีกว่านี้ ก็เริ่มหยุดคิดค่ะ ตอนนั้นนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นธุรกิจออนไลน์นะคะ ที่คนหันหัวเข้าสู่ออนไลน์กันอย่างมากมายมหาศาล เราก็เลยอ่ะ ต้องเอาตัวเองเข้าสู่ออนไลน์แล้วนะคะ และในวันแรกที่ตัดสินใจจะเข้าสู่ออนไลน์ ไม่มีใครมานั่งบอกนะคะ ไม่มีใครเป็นที่ปรึกษา ไปที่ไหนคะ YouTube ค่ะ search ใน YouTube เพื่อหาที่ปรึกษา เพื่อหา consult เสียเงินค่ะ หลักพันยันหลักหมื่น เพื่อที่จะมีคนมาบอกเราว่า you เข้า step แรก you ต้องเข้าออนไลน์ step ที่สอง you ต้องสร้างเพจ step ที่สาม you ต้องกด go live ได้แค่นี้ เสียเงินหลักพันยันหลักหมื่น โดยที่ยังไม่ได้มีเครื่องมือในการทำเงิน จากนั้นค่ะ อ้าว พอเข้าไปในออนไลน์แล้ว แล้วกูจะทำเงินได้ยังไง ถามตัวเอง เพราะฉะนั้นค่ะ ก็ต้องหาเครื่องมือในการทำเงิน ซึ่งสมัยนั้นการทำออนไลน์ก็คือต้องขายของอีกแล้วค่ะ ลงทุนค่ะ ก็ได้มีการไปเอานะคะนำเสื้อสูท blazer นำเข้าจากเกาหลีญี่ปุ่น แล้วก็ยุโรปมาขาย บอกเลยค่ะว่าขายดีมาก ขายดีถึงขั้นไหนคะ ที่บ้านบอกว่ามึงพอเถอะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาไม่อยากได้เงินแล้วเพราะเขาเหนื่อย เขาไม่มีเวลาได้ไปไหนเลยนะคะ จนต้องบอกว่าต้องไปหาแอดมิน ต้องหาโกดังใหม่ ต้องหาที่แพ็ค ต้องโน่นนี่นั่น everything jingle bell ทำให้เราต้องเกิดการ think back อีกรอบหนึ่งว่าไม่ใช่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเรามายืนไลฟ์สดขายของ ถึงแม้ว่ามันทำเงินได้จริง แต่ถ้าวันหนึ่งเราต้องไปเที่ยวต่างประเทศ เราต้องไปเที่ยวต่างจังหวัด เราต้องไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด และหรือวันหนึ่งที่เราไม่มีแรงลุกขึ้นมาไลฟ์ขายของ เราไม่มีรายได้เข้า เพราะฉะนั้นแสดงว่า เฮ้ย ธุรกิจนี้ไม่ตอบโจทย์ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังตามหา เชื่อไหมคะ ครูณดาเป็นสายแค่คิดเบาๆค่ะ สั่นสะเทือนจนถึงจักรวาลค่ะ จากนั้นค่ะจักรวาลก็ส่งต่อมาให้อีกค่ะว่า มาเจอธุรกิจค่ะ ก็ยังเป็นเมนหลักที่เป็นธุรกิจออนไลน์ และเป็นธุรกิจออนไลน์ นะคะที่มีการเปิดบิลค่ะ และเป็นการเปิดบิลที่มีการสต็อก และก็มีสอนงานและมีทีมงานค่ะ ใช่ค่ะคุณณดาก้าวขาเข้าไปปีนั้นเป็นปี สองพันยี่สิบ โควิดครองโลกไม่ใช่ของประเทศไทย ในยอด แปด เดือนค่ะคุณณดาสามารถทำยอดได้ สี่สิบสอง ล้านค่ะ ถามว่ายอด สี่สิบสอง ล้าน ตัวเองทำได้คนเดียวไหมคะ ไม่ค่ะ นั่นคือเป็นยอดที่เราสามารถสร้างทีมงานนะคะซึ่งอยู่ใต้ตัวทั้งเป็นคนไทยพม่าและกัมพูชามีผู้นำจับเงินแสนและจับเงินล้าน หลายคน แต่ในขณะเดียวกันค่ะนี่คือจุดเปลี่ยนเราเข้าใจว่าทุกสัมมาอาชีพทุกธุรกิจมันจะมีคนสำเร็จและคนไม่สำเร็จเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนคนสำเร็จค่ะโอเคเขาได้จับเงินแสนเขาได้จับเงินล้าน และหนึ่งในนั้นก็เป็นเราด้วย เรายินดีกับเขาสุดหัวใจ แต่คนส่วนมากนะคะที่เขาเข้ามาเขาอาจจะไม่ได้สำเร็จ เขาฝากความหวังไว้กับโลกออนไลน์ เขาคิดว่าเขาจะรอดจากโลกออนไลน์ บางคนค่ะเงินก้อนสุดท้ายของชีวิต ส่วนบางคนค่ะ ไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อคิดว่าตัวเองจะรอดจากออนไลน์ มาเปิดบิลค่ะ ซัดไปหลักหมื่นค่ะซัดไปหลักแสนค่ะซัดไปหลักหลายหมื่นค่ะแต่ตัวเองอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานในการขายตัวเองอาจจะไม่ได้ขายเก่งและหรือค่ะอาจจะไม่ได้มีความอดทนมากพอเท่ากับคนส่วนน้อยเขาไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะมันทำให้คุณณดาจุก ในหัวใจ เห็นคนที่เขาไม่สำเร็จ เราไม่สามารถช่วยให้กับทุกคนเขาสำเร็จได้ มันทำให้เรา หยุดคิด ว่า แล้วเราจะกล้าส่งต่ออาชีพนี้ ให้กับคนอื่นได้หรอ แค่นั้นเองค่ะ แค่คิดอีกรอบหนึ่งค่ะจักรวาลก็ นะคะถักทอร้อยเรียงเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาให้คุณณดาต้องตัดสินใจ วางมือเพราะฉันไม่สามารถที่จะส่งต่อเครื่องมือนี้ให้กับผู้คนได้อีกต่อไป จากนั้นค่ะทุกคน เทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้เหวี่ยงให้ได้มาเจอ ShopGenix หลังจากที่เหวี่ยงให้ได้มาเจอ ShopGenix คุณณดาก็ศึกษา โอเค main แรก ยังเป็น main ธุรกิจเพราะคุณณดาตามหาธุรกิจเพราะคุณณดาอยากรวย main ที่สองค่ะ เป็นธุรกิจยังเป็นคนธุรกิจออนไลน์ เป็นธุรกิจเทรนโลกและที่สำคัญ เฮ้ย มันเป็นธุรกิจที่มันปิดรอยรั่วในทุกธุรกิจที่เราเคยทำมา ไม่ว่าจะหนึ่งเลยค่ะ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันในการร่วมทำธุรกิจ ข้อที่สองค่ะ เราไม่มีค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าโกดัง ค่าเช่าออฟฟิศ ค่าเช่าสำนักงาน สามค่ะ เราไม่ต้องมาเสียค่าจ้างแอดมิน ค่าจ้างพนักงาน ค่าใช้จ่ายต่างๆ และที่สำคัญค่ะ ข้อที่สี่ เฮ้ย มันไม่ต้องสต็อกสินค้า มันไม่ต้องจมทุน เพราะฉะนั้นไม่มีการสต็อกสินค้า ไม่มีการจมทุน เสร็จปุ๊บ มันปิดรอยรั่ว มันปิด ปิดประตูขาดทุนตั้งแต่วันแรกที่คุณณดาก้าวขาเข้ามาใน ShopGenix และต่อค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ เพราะคุณณดาเองต้องเดินทางไปหาแม่ทุกต่างจังหวัด บ่อยๆ และสิ่งสุดท้ายค่ะ เป็นธุรกิจที่มีระบบ ใช้คานผ่อนแรงในการรันธุรกิจ เศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนค่ะ เขาทำธุรกิจ โดยใช้คานผ่อนแรง และสิ่งสุดท้ายเหนือสุด ที่กระแทกหัวใจคุณณดามากที่สุด คือ ShopGenix เป็นธุรกิจที่เป็นอาชีพ และเป็นอาชีพที่ดีค่ะ ที่เราส่งต่อให้กับผู้คนได้ และถ้าวันนี้เขารับโอกาสเครื่องมือนี้ไป เขาสำเร็จ เขากลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เรายินดีกับเขาสุดหัวใจ แต่ถ้าวันนี้เขาได้เจอเครื่องมือนี้แล้วเขาไม่สำเร็จ เขาไม่เจ็บตัว แค่นั้นละค่ะ คุณณดาก็ตัดสินใจค่ะ เรียนรู้ ลงมือทำ ทำซ้ำ สม่ำเสมอ และพัฒนาตัวเอง ในระยะเวลาแค่ครึ่งปีค่ะ คุณณดาสามารถทำกำไรจากที่นี่ได้เกินครึ่งล้านค่ะ ยังไม่รวมกับเก็บทุกทริปพิชิตทุกโปรโมชั่น โปรโมชั่นแรกนะคะ ดินเนอร์หรูเป็นโปรโมชั่นแรกของ ShopGenix ดินเนอร์หรูบนเครื่องบินนะคะสามเก็บสามที่ค่ะทริปที่สองค่ะ unseen พัทยาล่องเรือยอชต์ที่พัทยาอีกสี่ที่นั่งค่ะทริปที่สามค่ะ เที่ยวที่เขาใหญ่อีกเจ็ดที่ค่ะ และทริปสุดท้ายนะคะ ดินเนอร์บนเรือ cruise ดินเนอร์หรูบนแม่น้ำเจ้าพระยาอีก สิบหก ที่นั่งค่ะ รวมทองอีก ห้า วงค่ะ ทั้งหมดนี้บอกเลยค่ะว่า มูลค่า มันตีไม่ได้จริงๆ และทั้งหมดที่คุณณดาได้มานี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณเนค่ะ ที่เป็นคนมอบนะคะ ส่งมอบเครื่องมือผลิตเงินนี้ให้กับคุณณดา ขอบคุณค่ะ รุ่นพี่ทุกคนที่เป็นต้นแบบความสำเร็จให้กับคุณณดา ไม่ว่าจะเป็นคุณเหมียวนะคะ คุณกุ๊กไก่นะคะ น้องจอยนะคะ แล้วก็น้องดาว แม่เบนนะคะ แล้วก็คุณพี่เอค่ะ ขอทุกท่าน ลุกขึ้นยืนหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับต้นแบบความสำเร็จของคุณณดาหน่อยค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ต้องขอบคุณทีมงานคุณณดานะคะ ไม่รู้ว่านั่งอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะขอบคุณทีมงานคุณณดา ที่ เชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจครูณดา และก็ ShopGenix จึงได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจ ShopGenix รวยและช่วยคนไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ และบุคคลสำคัญค่ะ ที่วันนี้คุณณดาจะมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าขาดบุคคลเหล่านี้ ขอบคุณบอสธนจารุฤทธิไกรค่ะ คุณกรุงค่ะ แล้วก็พี่ๆแอดมินทุกท่านนะคะ ที่ได้กันร่วม ผลิตแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา ให้กับคนไทย ได้มีอาชีพที่ดีค่ะ และไม่ใช่แค่ดีอย่างเดียวค่ะ แต่จะทำให้ทุกคนที่ได้เจออาชีพนี้ รวยค่ะ บอกเลยค่ะว่า คุณเจอเครื่องมือนี้ คุณโคตรโชคดี เพราะคุณจะเป็นคนรวยคนแรกของตระกูลค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องสรุปอะไรแล้วนะคะ ครูนัดดาได้ปิดทุกประเด็น แต่ที่แน่ๆเหมียวสรุปได้ข้อหนึ่งคือ อยากเป็นคนที่รวยรุ่นแรกในตระกูลต้องมาที่ ShopGenix ขอบคุณครูนัดดาค่ะ